สวัสดีค่ะ เราขอแนะนำข้อต่อลมหางไหล PH10 PH20 PH30 และ PH40 ค่ะ ข้อต่อลมหางไหลถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์งานระบบลมอัดทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นงานโรงงานอุตสาหกรรม งานซ่อมบำรุง หรือสายการผลิตที่ต้องการความเสถียรของแรงดันสูงค่ะ ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูง แข็งแรง ทนแรงดันได้ดีเยี่ยม และมีผิวชุบกันสนิม เพื่อยืดอายุใช้งานให้ยาวนานกว่าข้อต่อทั่วไปค่ะ ติดตั้งง่าย หมุนต่อได้แน่นสนิท ไม่รั่ว ไม่ซึม ช่วยให้ระบบลมของคุณทำงานได้เต็มประสิทธิภาพค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะเลือกใช้รุ่น PH10 สำหรับงานขนาดเล็ก หรือ PH40 สำหรับงานอุตสาหกรรมหนัก เราพร้อมตอบโจทย์ทุกการใช้งานจ้า ข้อต่อลมหางไหล PH Series ตัวเล็กแต่พลังยิ่งใหญ่ เชื่อมต่อทุกระบบลมให้ลื่นไหลนะคะ